สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ฮะตัวผมเองก็นำข่าวสารนะครับ อัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มาฝากเช่นเคยนะครับ ในคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันนะครับ วันนี้ฮะวันเสาร์ที่ 23 นะครับ กรกฎาคมนะพุทธศักราช 2565 นะฮะ หรือ 2022 นะครับ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับสำหรับช่องผมนะแล้วก็เอาข่าวมาฝากกันทุกวันนะฮะซึ่งประเด็นหลักๆวันนี้มีอะไรบ้างทุกคน มีเรื่องของก่อนเกมนะครับความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่เลสเตอร์ซิตี้จะพรีซีซั่นนะครับพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้และเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับซึ่งเป็นวันเดียวกันนะครับซึ่งแข่งขันในเวลา 13 นาฬิกากับ 15 นาฬิกาคือบ่ายโมงกับบ่าย 3นะครับซึ่งนี่เป็นเวลาที่ UK นะครับหรือเวลาที่อังกฤษถ้าเป็นบ้านเราก็แข่ง 1 ทุ่มนะครับกับ 3 ทุ่มก็คือแข่งจบ 5 ทุ่มกันเลยทีเดียว นะครับสำหรับ การเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับและเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เขามีการ เผยผู้เล่นออกมานะครับผู้เล่นที่ จะใช้ใน 2 ชุดที่จะเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้และเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับ นะครับมีใครกันบ้างเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังนะครับยังไงฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับและคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับนะครับซึ่งมีใครกันบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะใช้ในเกมที่เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้และเปรสตันนอร์ทเอนด์ทุกคนมีทั้งหมด 40 คนนะครับทุกคนแบ่งเป็น ชุดที่จะเจอกับทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ย21 คนและเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์อีก 19 คนทุกคน นะครับซึ่งมีใครกันบ้างเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ที่จะเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับประกอบไปด้วยฮะผู้รักษาประตูครับ โตลากี้นะครับชิตูลูโอดินเซ่นะครับแบรดยังนะครับแล้วก็กองหลังครับแดเนียลอามาตี้นะครับติโมธีกัสซันเย่นะครับเชนฟิน คลากาโซนชูลุกโทมัสยานิกเวสเซอร์กาบนะครับนี่คือในส่วนของกองหลังนะครับกลางมีใครบ้างกองกลางนะครับฮัมซาชาวดูรี่ฮะทุกคน มา มัลคอมมาดีวาดัวนะครับหรือมาซาวมาดีวาดัวนะครับทาวันด้ามาร์ควันทีสนะฮะนอมปาลิสเมนดี้นะฮะวินเฟรดเอนดีดีเดนิสปราตนะฮะยูริเตเลมันนะครับแนวลุกก็ประกอบไปด้วยครับคาลัมไรท์นะครับวิลอาเวสแพสเซนดาก้าและแคเลชีอีเฮนาโชนี่คือ21คนครับที่จะเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในเวลาบ่ายโมงตรงหรือทุ่มหนึ่งตามเวลาประเทศไทย นะฮะชุดแรกนะที่จะแข่ง นะครับ ส่วน อีกชุดหนึ่งที่จะเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ทุกคน ประกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของ แดเนียลไอเวอร์เซนทุกคนนะครับแคสเปอร์ชาไมเคิล นะครับมีแค่2คนนะครับ และกองหลังครับมีจอร์จแอปเปียนะครับจอห์นนี่อีแวนนะครับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ ฮิวจ์นะครับเจมส์จัสตินนะครับเบนเนลสันนะแล้วก็ทางด้านของริคาโดเปเรล่านะครับ แล้วก็กลางเนี่ยมีใครนะครับมีทางด้านของเอวิงนะครับเคียนันดิวบลีฮอล เคซี่แม็กอาเทียนะครับบูบาการีซูมาเล่นะครับ แล้วก็เจมส์แมดดิสันนะครับ แซมมี่บลายบุ๊กด้วยนะครับทุกคน ส่วนแนวรุกประกอบไปด้วยนะฮะทางด้านของอัลไบรตันนะครับบาน ไอโยเซ่เปเรสนะครับเจมี่วาร์ดี้นะครับ นะฮะนี่คือเป็นรายชื่อลืมคนนึงนะครับบูบาการีซูมาเล่ด้วยนะอยู่ในชุดนี้ด้วย19คน นะครับ นี่คือ2ชุดนะครับที่จะเจอกับ เปรสตันนอร์ทเอนและดาร์บี้เคาน์ตี้ครับขออนุญาตเอาให้ดูครับนี่ฮะนี่คือชุดที่เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ นี่ครับ นี่นะฮะ21คนนะครับส่วนนี่ครับชุดที่จะเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนอีก19คนนะครับ รวมทั้งหมดเป็น40คนนะทุกคนที่จะแข่งกับทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้และเปรสตันนอร์ทเอนในวันเดียวกันครับ นี่คือความเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวใกล้ๆดูอีกทีว่าใครจะเป็นตัวจริงตัวสำรองยังไงนะครับแล้วใครจะได้มีโอกาสลงถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ กับการที่ได้แบ่งนักเตะเป็น2ชุดมันทำให้นักเตะเนี่ยมีเวลานะครับในการลงสนามเนี่ยมากขึ้น นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันคืนนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองคาดว่านะครับว่าจะ live score ด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ 6:30 นเนี่ยยาวไปจนถึงจะ 5 ทุ่มเลยเดี๋ยวดูว่าจะไหวหรือเปล่า นะครับตามนั้นนะฮะนี่ก็คือเป็นเรื่องแรกทุกคน ประเด็นที่2เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าจะ เป็นประเด็นประจำสัปดาห์เลยคือประจำวันเลยพูดผิดไม่ใช่ประจำสัปดาห์ประจำวันเลยคืออะไร เรื่องของเตเลมันทุกคนเพราะล่าสุดครับ อาร์เซนอลนะครับได้ทำการปิดดีลซินเชนโก้นะครับก็ไปอยู่ กับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะเป็นไปนักเตะเป็นนักเตะใหม่ของเดอะกันเนอร์นะครับ ซึ่งเรื่องของยูริเตเลมันเนี่ยทุกคน สื่อเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเลสเตอร์เชียร์ไลฟ์เนี่ยเขามีการออกมาบอกครับแล้วก็อ้างชื่อของ According นะครับ ฟาบิซิโอโรมาโน่ด้วยทุกคน เขาบอกว่าโรมาโน่ยังบอกว่าถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะได้ทางด้านของ ซินเชนโก้ไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดออกมาว่าไม่ได้สนใจเตเลมันนะครับ เขาเขียนว่า นี่ครับฟาบิซิโอโรมาโน่ครับ current situation ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของยูริเตเลมันนะครับ Arsenal still contact with people คือยังติดต่อกับเตเลมันอยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอล และอย่าเพิ่งตัดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปด้วยครับ ซึ่งถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือปีศาจแดงแมนยูเนี่ยไม่ได้แฟรงกี้เดยอง ก็อาจจะไปเล็งทางด้านของรูเบนเนเวสนะครับหรือยูริเตเลมันครับด้วยค่าตัวที่ยูริเตเลมันเนี่ยไม่แพงเกินจริงทุกคนนะครับซึ่งเขาบอกว่าราคาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ25ล้านปอนด์ นะครับสำหรับ เตเลมันและโรมาโน่ยังบอกอีกครับว่าในตอนนี้ครับ การที่ เตเลมันเนี่ยจะต่อสัญญาออกไปกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นสิ่งที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับสำหรับยูริเตเลมันเลยนะครับ คือแบบว่าโอกาสนี้แบบยากมากๆที่จะต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับและมีโอกาสสูงที่จะย้ายนะครับ เขาใช้คำว่า no intention for new contract extension เลย no intention หมายถึงอะไรทุกคนไม่มีเจตนาเลยในการที่จะต่อสัญญาออกไปสำหรับยูริเตเลมันครับทุกคนเพราะฉะนั้น โอเคนะครับมีโอกาสสูงที่ถ้าไม่ซัมเมอร์นี้ไม่ย้ายออกก็น่าจะเสียฟรีมีโอกาสสูงในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือ winter นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสถานการณ์ล่าสุดของยูริเตเลมัน นะครับถ้าขายได้ก็ควรขายออกครับไม่งั้นจะต้องเสียไปฟรีๆสำหรับ เลสเตอร์ซิตี้ นะครับ เรื่องของยูริเตเลมันนะครับ อ่ะวันนี้ประเด็นไม่เยอะมีอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับ คือประเด็นของ ติโมธีกัสซันเย่ที่มีข่าวว่าดิโอโกซิเมโอเน่เนี่ยให้ความสนใจ วิงแบ็กแบ็กขวารายนี้อย่างมากเลยคือเป็น number one เลยสำหรับ ติโมธีกัสซันเย่นะครับ แบ็กขวาชาวเบลเยียมเนี่ยแล้วเล่นวิงแบ็กได้ด้วยนะครับสำหรับกัสซานนะครับซึ่งมีสื่อจากเบลเยียมครับเขารายงานว่า ซิเมโอเน่เนี่ย number one target for the right back position นะครับสำหรับติโมธีกัสซันเย่นะครับ ซึ่งแน่นอนเขาจะเอามาแทนทางด้านของเซมี่ไวเซาโคนะครับสำหรับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งทางด้านของสื่อเบลเยียม ที่นักข่าวชื่อว่าซาชาทาโวเลยี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาทวิตนะครับบอกว่าติโมธีกัสซันเย่ choice no one for Atletico Madrid คือเป็นสื่อของเบลเยียมเนี่ยเขาได้ออกมารายงานว่า Atletico Madrid เนี่ย คือ กัสซันเย่เนี่ยเป้าหมายเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ได้ออกปฏิเสธและบอกว่าติโมธีกัสซันเย่คือ key ของทีมนะครับคือเป็นนักเตะ key defender คือเป็นตัวสำคัญของทีมเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ติโมธีกัสซันเย่เนี่ย ก็น่าจะอยู่กับทีมต่อไปถึงแม้ว่าแอตเลติโกมาดริดจะสนใจครับ นี่คือเป็นข่าวของเลสเตอร์ซิตี้นะข่าวของเตเลมันกัสซันเย่แล้วก็ ข่าวก่อนเกมที่จะเจอกับ ดาร์บี้เคาน์ตี้และทางด้านของเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับเดี๋ยวคืนนี้รอติดตามฟอร์มนักเตะกันครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ